ทักษิณมาแล้ว พี่โทนี่รุกทุกแนวรบ ฟื้นนายกพบประชาชน 15 สิงหาอาจถือได้ว่าเป็นการเปิดฉากรุกครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดเวที ปั้นนโยบายรัฐบาลใหม่ของนายกแดนไกล คู่ขนานไปกับการเปิดฉากคาร์ม็อบเสื้อแดงทั่วไทยด้วย ม็อบ 7 สิงหาและม็อบ 10 สิงหา 2 อีเวนต์ระดับเยาวชน จบภารกิจลง ก็ถึงคิวที่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ ระดับมืออาชีพออกมาแสดงนำในม็อบ 15 สิงหา คุณเต้ณัฐวุฒิใสยเกื้อ เลขาธิการนปช.ที่หลบฉากม็อบ 7 สิงหาโดยอ้างว่าเป็นเวทีเยาวชนที่ไม่ต้องการไปก้าวก่ายแทรกแซงหรือชี้นำ จึงได้นัดเคลื่อนไหวคาร์ม็อบผสมไฮปาร์คตามแนวถนัดในวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา แยกออกมาต่างหากที่น่าสนใจในวันเดียวกัน ก็มีอีเวนต์ของกลุ่มติ๊งคิดเพื่อไทยและแคร์คิดเคลื่อนไทย ผนึกกำลัง จัดกิจกรรมโดยไฮไลท์สำคัญคือ เชิญคุณโทนี่ วูดซัม คุณทักษิณชินวัตร คุยกับคนรุ่นใหม่ในโครงการ The Change Maker เพื่อหาไอเดียออกแบบอนาคตประเทศ คงไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญที่ 15 สิงหาจะมีทั้งคาร์ม็อบบวกปราศัยใหญ่บนท้องถนนกับกิจกรรมของคุณโทนี่ วูดซัมผ่านสื่อดิจิทัล การพบแฟนคลับของคุณโทนี่ครั้งหลังสุดในรายการ แคร์ทอล์ค แคร์คลับเฮาส์ EP พิเศษคำเมือง คันโตความคิด รวมมิตรไอเดีย คำผกาถามไอ้โทนี่ตอบ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนม็อบเยาวชนปลดแอกหรือฟรียูธจะนัดม็อบ 7 สิงหาคม เป้าหมายเคลื่อนขบวนไปชุมนุม หน้าวัง คุณโทนี่ได้แตะเบรกเด็กๆตรงไปตรงมาว่าไม่เห็นด้วยกับเป้าหมายที่อาจถูกล่อไปติดกับดัก พร้อมทั้งให้แง่คิดว่าการต่อสู้ของเยาวชนต้องมียุทธศาสตร์ มีจังหวะก้าว จะประท้วงก็ประท้วงให้อยู่ในความสันติ เช่นคาร์ม็อบ ผมว่าเข้าท่าดี นั่นหมายความว่าทักษิณได้ส่งสัญญาณให้นปช.จัดคาร์ม็อบทั่วประเทศ พลันที่รุ่นใหญ่ขยับคาร์ม็อบย่อมมีเสียงตอบรับดีกว่า เพราะจังหวะนี้รุ่นเล็กดันเดินเกมสุ่มเสี่ยงไปหาเรื่อง บวกกับตำรวจ จึงถูกประชาชนตั้งคำถามและพวกเดียวกันก็ไม่พอใจ จบม็อบ 7 สิงหาด้วยการถูกสลายการชุมนุม คุณเต้ณัฐวุฒิได้โพสต์เฟซบุ๊กปลอบใจ กลุ่มเยาวชนปลดแอกว่าไม่มีกระบวนการใดสมบูรณ์แบบ สู้ไปเรียนรู้ปรับแก้กันไปเป็นธรรมดาวิสัย ในสนามการต่อสู้ ไม่มีหลังพิงใดแกร่งกล้า ปลอดภัยต่อประชาชนเท่ากับแผ่นหลังของเราที่ยืนพิงกัน พร้อมกับประกาศต่อว่าภารกิจต่อไป ของเครือข่ายไล่ประยุทธ์ เราพร้อมแล้ว เตรียมพบกับคาร์ม็อบบวกไฮปาร์ค พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ 15 สิงหาคม ครั้งนี้จะเป็นการกลับมาอีกครั้งของคุณณัฐวุฒิอย่างเป็นทางการ ในการเปิดหน้าต่อสู้บนท้องถนนเพื่อไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ให้ออกจากการเมือง 15 สิงหาอาจถือได้ว่าเป็นการเปิดฉากรุกครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดเวทีปั้นนโยบายรัฐบาลใหม่ของนายกแดนไกล คู่ขนานไปกับการเปิดฉากคาร์ม็อบเสื้อแดงทั่วไทย ปฏิเสธไม่ได้ว่าจุดขายของม็อบรุ่นใหญ่อย่างนปช.คือมีดาวไฮปาร์คหลากหลาย ต่างจากม็อบเด็กที่ไร้นักพูดที่โดดเด่นจึงตรึงมวลชนไม่ได้ คุณเต้ณัฐวุฒิจึงโฆษณาว่าคาร์ม็อบครั้งใหม่ จะยกระดับการปราศัยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทย เสียงไล่ประยุทธ์จะเลื่อนลั่นสั่นสะท้านแผ่นดิน สันติวิธีสีสันฉูดฉาด สารบาดหัวใจ ประสานพลังไปกับนักสู้รุ่นใหม่ ในส่วนของนายกแดนไกลปฏิเสธไม่ได้ว่ายังเป็นเสาหลักของพรรคเพื่อไทย ที่กำลังเริ่มรีโนเวทครั้งใหม่ ซึ่งเที่ยวนี้ไม่ได้แค่จัดทัพภายในพรรคเท่านั้น หากยังมีการสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆ รองรับคนรุ่นใหม่ยุคดิจิทัลอย่าง ติ๊งคิดเพื่อไทย และแคร์คิดเคลื่อนไทยด้วย เฮียเพ้ง พงศักดิ์ รักตพงศ์ไพศาลผู้ดูแล ติ๊งคิดเพื่อไทย จึงผุดโครงการ The Change Maker คิดเพื่อไทย หรือบ้าน AF ภาคการเมือง เพื่อต้อนรับคนรุ่นใหม่ก็พรรคเพื่อไทย ดังนั้น 15 สิงหาคม คุณโทนี่จึงมีคิวคุยกับตัวแทนคนรุ่นใหม่จากโครงการ The Change Maker โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านแพลตฟอร์มดังกล่าวข้างต้น อีกด้านหนึ่งลูกๆทั้ง 3 คนของอดีตนายกทักษิณได้ปูทาง ให้พ่อกลับมาสื่อสารกับแฟนคลับการเมืองอย่างเป็นทางการโดยเฉพาะ โอ๊คพานทองแท้ชินวัตร ได้ปัดฝุ่นฟื้นรายการ นายกทักษิณคุยกับประชาชน ซึ่งเมื่อ 15 ปีที่แล้ว ถือเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ ที่นายกรัฐมนตรีมาจัดรายการวิทยุสื่อสารกับประชาชนโดยตรงเป็นประจำทุกสัปดาห์ โอ๊ค พานทองแท้จึงเปิดพื้นที่ให้กับประชาชน ได้มาแลกเปลี่ยนความคิด มุมมอง วิสัยทัศน์ใหม่ สร้างแรงบันดาลใจ ให้ข้อเสนอแนะ ผ่านช่องทางใหม่เว็บไซต์ www.thaksinofficial.com ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กเชิญชวนแฟนคลับเข้ามาติดตาม หากมองในเชิงกลยุทธ์การเมือง การเคลื่อนไหวภาคใหม่ คาร์ม็อบ คลับเฮาส์ เว็บไซต์ นายกทางไกลพบประชาชน โดยค่ะรัฐบาลประยุทธ์ขาลงจะเห็นได้ว่าทักษิณเอาจริง เปิดเกมรุกทุกแนวรบ พร้อมทั้งวางแผนปูพรมการตลาดการเมือง หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ไม่ว่านายกประยุทธ์จะยุบสภาหรือลาออก ค่ายทักษิณพร้อมแล้วที่จะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง